ด้านมืดของสันธนะ ประยูรรัตน์ จากมือปราบสู่เจ้าพ่อจอมแฉแห่งโลกสีเทา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายคนนี้ครับ ชายผู้เป็นดังเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคืออดีตนายตำรวจมือดี ดีกรีจบหลักสูตรจาก FBI สถาบันสืบสวนสอบสวนที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลก แต่อีกด้านหนึ่ง คือชายผู้โลดแล่นอยู่ในโลกสีเทา ชายผู้มีเรื่องราวขัดแย้งกับคนแทบทุกวงการ ชายผู้ได้รับฉายาว่า จอมแฉ รองต่อ หรือที่ใครหลายคนรู้จักในชื่อ สันธนะ ประยูรรัตน์ 1. รอยด่างบนดาวจรัสแสง ก่อนที่เราจะไปสำรวจด้านมืด เราต้องเข้าใจด้านสว่างของเขาก่อนครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่าคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน คุณสันธนะเนี่ยไม่ใช่ลูกใครไม่รู้นะครับ โปรไฟล์ของเขาในอดีต เรียกได้ว่าเป็นโกลเด้นบอยของวงการสีกากีเลยก็ว่าได้ เขาเป็นลูกชายของพลตำรวจตรีสมชายประยุรรัตน์เรียกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น จบมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก เข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 17 ต่อด้วยโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 33 เส้นทางชีวิตของเขาถูกปูมาอย่างสวยหรู โรยด้วยกลีบกุหลาบของจริง แต่จุดที่ทำให้โปรไฟล์ของรองต่อเหนือกว่านายตำรวจทั่วไปคืออะไรทราบไหมครับ คือการที่เขาได้รับคัดเลือกให้ไปฝึกอบรมหลักสูตรสืบสวนสอบสวนที่วิทยาลัยตำรวจ FBI ที่สหรัฐอเมริกา คุณพระ FBI นะครับ ไม่ใช่โรงเรียนสอนทำกับข้าว ที่นี่คือสุดยอดของสุดยอด ที่ที่รวมหัวกะทิจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วโลกมาฝึกร่วมกัน การที่นายตำรวจไทยคนหนึ่งจะไปถึงจุดนั้นได้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันคือเครื่องการันตีถึงความสามารถที่โดดเด่น และอนาคตที่สดใสในเส้นทางสีกากี และเมื่อกลับมาเขาก็ได้รับตำแหน่งสำคัญในกองบัญชาการตำรวจสันติบาล หน่วยงานที่เปรียบเสมือนหูตาของรัฐบาล ดูแลความมั่นคงภายในประเทศ ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยใช่ไหมครับ นายตำรวจหนุ่มไฟแรง โปรไฟล์เลิศหรู อนาคตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่แค่เอื้อม แต่แล้วเมฆดำก้อนใหญ่ก็ตั้งเค้า และพายุลูกนั้นก็ได้พัดเอาดาวจรัสแสงดวงนี้ให้ร่วงหล่นจากฟากฟ้า จุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นสะเทือนเส้นทางราชการของสันธนะ เกิดขึ้นในยุคที่บ่อนการพนันในกรุงเทพเฟื่องฟู มีการเปิดบ่อนใหญ่ใจกลางเมืองอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย และหนึ่งในนั้นคือบ่อนลอยฟ้าย่านบางกอกน้อย เรื่องของเรื่องคือ มีคำสั่งให้หน่วยอรินทราช 26 ซึ่งเป็นหน่วยสวาทของนครบาล เข้าทลายบ่อนดังกล่าว แต่ปฏิบัติการครั้งนั้นกลับล้มเหลวอย่างน่ากังขา ว่ากันว่าข่าวรั่วมีคนโทรไปแจ้งให้เจ้าของบ่อนรู้ตัวก่อนที่ตำรวจจะไปถึง การสืบสวนภายในก็เริ่มขึ้นครับ และชื่อของพลตำรวจโทสันธนะ ประยูรรัตน์ซึ่งตอนนั้นเป็นรองผู้กำกับการ1กองบังคับการตำรวจสันติบาล2ก็โผล่ขึ้นมาในฐานะผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ ข้อกล่าวหาคืออะไรนะเหรอครับ ขัดขวางการจับกลุ่ม พูดภาษาชาวบ้านก็คือ ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนโทรไปบอกบ่อนให้ไหวตัวทันนั่นแหละครับ โอ้โห เรื่องนี้สะเทือนวงการตำรวจอย่างรุนแรง นายตำรวจระดับมันสมอง ดีกรี FBI ถูกกล่าวหาว่าเป็นไส้ศึกให้กับบ่อนการพนัน แม้ว่าคุณสันธนะจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่สุดท้ายผลการสอบสวนก็ออกมาว่า เขามีความผิดวินัยร้ายแรง และนั่นนำไปสู่คำสั่งไล่ออกจากราชการในปี 2545 ปิดฉากชีวิตตำรวจของรองต่ออย่างสิ้นเชิง และในปี 2561 ก็มีพระราชโองการโปรดเกล้าถอดยศพันตำรวจโท และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมด จากนายตำรวจดาวรุ่งอนาคตไกล กลายเป็นคนธรรมดาที่ถูกตราหน้าว่าทำผิดวินัยร้ายแรง นี่คือจุดเริ่มต้นของสันธนะในเวอร์ชั่นที่เราเห็นกันในปัจจุบันครับ ชายผู้ที่เมื่อสูญเสียเครื่องแบบและอำนาจรัฐไปแล้ว เขาต้องหาหนทางใหม่ในการเอาตัวรอด และสร้างอำนาจในแบบของตัวเอง ซึ่งเป็นอำนาจในโลกที่สีของมันไม่ใช่สีขาวหรือดำ แต่เป็นสีเทาเข้ม 2. เจ้าพ่อตลาดใหม่ เงาปริศนาแห่งดอนเมือง หลังจากถูกถอดเครื่องแบบ สิ่งที่คุณสันธนะทำไม่ใช่การเก็บตัวเงียบๆเลียแผลใจนะครับ ไม่ใช่เลย เขาผันตัวเองเข้าสู่โลกธุรกิจ แต่ไม่ใช่ธุรกิจธรรมดาทั่วไป มันคือธุรกิจที่ต้องอาศัยบารมีและ connection แบบเก่าๆ ที่เขาสร้างไว้สมัยยังเป็นตำรวจ และชื่อของเขาก็กลับมาเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้ง ในฐานะประธานที่ปรึกษาบริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมือง ตลาดใหม่ดอนเมืองในยุคนั้น คือแหล่งขุมทรัพย์ครับ เป็นศูนย์กลางการค้าเครื่องสำอางและอาหารเสริมขนาดใหญ่ เงินสะพัดวันละหลายล้านบาท แต่เบื้องหลังความคึกคักนั้น มันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ เรื่องของการเก็บค่าคุ้มครอง ในปี 2561 ตำรวจกองปราบ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บุกเข้าตรวจค้นตลาดครั้งใหญ่ หลังมีข่าวครึกโครมเรื่อง Magic Skin ผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่ไม่ได้มาตรฐาน และหลอกลวงผู้บริโภค ซึ่งมีแหล่งผลิตและจำหน่ายอยู่ในตลาดแห่งนี้ และชายที่ออกมายืนประจันหน้ากับตำรวจอย่างไม่เกรงกลัว บังกล้อง พูดจาเสียงดัง ท้าทายอำนาจรัฐ คือใครครับ ใช่แล้วครับ สันธนะ ประยูรรัตน์ในฐานะที่ปรึกษาของตลาด การปรากฏตัวครั้งนั้นมันช็อกสังคมมากครับ อดีตนายตำรวจสันติบาลกำลังปกป้องตลาดที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของผิดกฎหมาย แถมยังมีพฤติกรรมขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างชัดเจน เรื่องราวมันบานปลายไปกว่านั้น เมื่อมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกว่า 19 ราย ออกมาให้ข้อมูลว่า พวกเขาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งอ้างว่าเป็นคนของนายสันธนะ เรียกเก็บเงินค่าคุ้มครองรายเดือน ร้านเล็กหลักพัน ร้านใหญ่ก็ว่ากันไป ใครไม่จ่ายก็จะถูกกลั่นแกล้ง ค้าขายไม่สะดวก ถูกหาเรื่องสารพัด ข้อกล่าวหาหนักหนาสาหัสมากครับ ร่วมกันกรรโชกทรัพย์ และซ่องโจร สุดท้ายคุณสันธนะและลูกน้องรวม 11 คนก็ถูกดำเนินคดี คดีนี้เป็นมหากาพย์ที่สู้กันยาวนานในชั้นศาล ภาพลักษณ์ของเขาในตอนนั้นคือมาเฟียคุมตลาดอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เรื่องนี้มีจุดหักมุมครับท่านผู้ชม คุณเชื่อไหมว่า คดีกรรโชกทรัพย์ที่ดูเหมือนหลักฐานจะมัดตัวแน่นหนา สุดท้ายแล้วศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง และต่อมาศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้น ให้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดทำไมถึงยกฟ้องศาลให้เหตุผลว่า พยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะชี้ชัดว่าจำเลยได้ทำการข่มขู่คุกคามเพื่อกรรโชกทรัพย์ผู้เสียหาย พูดง่ายๆ คือ หลักฐานอ่อนเกินไป นี่คือความซับซ้อนของด้านมืดในแบบฉบับสันธนะนะครับ แม้ว่าในทางกฎหมายเขาจะพ้นผิด แต่ในสายตาของสังคม ภาพของชายที่ยืนท้าทายตำรวจ ปกป้องตลาดที่มีปัญหา และถูกพ่อค้าแม่ค้ามากมายชี้ตัวว่าเรียกเก็บค่าคุ้มครอง มันได้ถูกบันทึกไปแล้ว มันทำให้เกิดคำถามว่า ความยุติธรรมกับความจริงเป็นเรื่องเดียวกันเสมอไปหรือไม่ และการพ้นผิดในศาลหมายความว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ หรือเป็นเพราะช่องว่างของกระบวนการยุติธรรมกันแน่ ผมทิ้งไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับ 3. มาเกมการเมืองบนท้องถนน นอกจากบทบาทในโลกธุรกิจสีเทาแล้ว คุณสันธนะยังกระโดดเข้ามาเล่นในสมรภูมิที่ร้อนแรง และอันตรายไม่แพ้กัน นั่นคือการเมืองครับ แต่เป็นการเมืองข้างถนน เขากลายเป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มพันธมิตรประชาชน เพื่อประชาธิปไตย ในยุคที่การเมืองไทยแบ่งขั้วอย่างรุนแรง และวีรกรรมที่คนจดจำได้มากที่สุดก็คือ การบุกยึดสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองในปี 2551 นี่ไม่ใช่การชุมนุมธรรมดานะครับ แต่มันคือการกระทำที่ทำให้ประเทศไทยเป็นอัมพาต เที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวถูกยกเลิก ผู้โดยสารหลายแสนคนตกค้าง ความเสียหายทางเศรษฐกิจประเมินค่าไม่ได้ ภาพลักษณ์ของประเทศย่อยยับในสายตาชาวโลก และสันธนะคือหนึ่งในผู้ที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาก่อการร้าย ข้อหาก่อการร้ายนี่มันรุนแรงระดับสูงสุดเลยนะครับ หลายคนคิดว่าชีวิตของคุณสันธนะในทางการเมืองคงจะจบสิ้น ติดคุกหัวโตแน่นอน แต่ในดินแดนแห่งความไม่แน่นอนอย่างประเทศไทย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คดีนี้สู้กันยาวนานเป็น 10 ปี และผลสุดท้ายก็ออกมาในทิศทางเดิมกับคดีตลาดใหม่ดอนเมือง คือศาลยกฟ้องในข้อหาก่อการร้าย โดยให้เหตุผลว่าการกระทำของผู้ชุมนุมไม่ได้มีเจตนาเพื่อล้มล้างรัฐบาล หรือข่มขู่รัฐ แต่เป็นการกดดันทางการเมืองตามความเชื่อของตนเอง ลงโทษเพียงข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และบุกรุก ซึ่งเป็นการปรับเงินเท่านั้น เห็น pattern อะไรบางอย่างไหมครับ เข้าไปพัวพันกับเรื่องราวใหญ่โตที่สร้างความเสียหายในวงกว้าง ถูกตั้งข้อหาร้ายแรง แต่สุดท้ายก็หลุดจากข้อหาหลักได้เสมอ มันเป็นความบังเอิญ ความสามารถในการต่อสู้คดี หรือมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ด้านมืดของสันธนะในทางการเมือง คือการใช้ความรู้ความสามารถที่เคยมีในฐานะตำรวจสันติบาล มาประยุกต์ใช้กับการเมืองภาคประชาชน เขารู้วิธีการจัดตั้งมวลชน รู้ช่องทางของกฎหมาย และที่สำคัญที่สุด เขากล้าที่จะเล่นนอกเกม ในแบบที่นักการเมืองอาชีพหลายคนไม่กล้าทำ การยึดสนามบินคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด มันคือการสร้างภาวะสูญญากาศทางอำนาจ และแสดงให้เห็นว่าพลังของมวลชนที่ถูกจัดตั้ง สามารถท้าทายอำนาจรัฐได้อย่างไร นี่คือความอันตรายในอีกรูปแบบหนึ่งของเขาครับ 4. สงครามน้ำลายกับเจ้าพ่ออ่าง มหากาพย์การปะทะกับคู่ปรับตลอดกาลของเขา ชายผู้มี character จัดจ้านไม่แพ้กัน ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี่คือคู่มวยที่ถูกคู่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยครับ จอมแฉปะทะเจ้าพ่ออ่าง ทั้งสองคนต่างก็เป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงในโลกสีเทา ทั้งสองคนต่างก็มีข้อมูลใต้ดินของอีกฝ่ายอยู่ในมือ และทั้งสองคนต่างก็ใช้สื่อเป็นอาวุธในการทำลายล้างกันอย่างเมามัน สงครามของพวกเขาเริ่มต้นจากอะไร มันเริ่มจากการที่คุณสันธนะออกมาแฉว่า โรงแรมของชูวิทย์ในซอยสุขุมวิท 24 เป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาของวัยรุ่น โอ้โห เปิดประเด็นมาก็แรงเลยครับ จู่โจมเข้าที่ธุรกิจของชูวิทย์โดยตรง ฝั่งคุณชูวิทย์มีหรือจะยอม ก็ออกมาโต้กลับแบบถึงพริกถึงขิง ด่ากราดคุณสันธนะผ่านสื่อว่าเป็นสัมภเวสี เป็นตำรวจรีดไถ ขุดคุยเรื่องราวในอดีตของคุณสันธนะมาแฉกลับเป็นฉากๆ การแถลงข่าวแต่ละครั้งของสองคนนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดครับ นักข่าวไปรอทำข่าวกันแน่นขนาด เพราะรู้ว่าต้องมีวาทะเด็ดๆ มีซีนดราม่ามันๆ ให้ได้ชมกันแน่นอน ไอ้สันขวาน ไอ้หมาบ้า สารพัดคำด่าถูกสาดใส่กันไม่ยั้ง แต่สงครามของพวกเขาไม่ได้จบแค่ในสื่อครับ มันลากยาวไปถึงชั้นศาล ต่างฝ่ายต่างฟ้องกันในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แล้วผลเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมครับ ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ คดีที่คุณชูวิทย์ฟ้องคุณสันธนะว่าไปกล่าวหาเรื่องโรงแรมเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ศาลตัดสินว่าคุณสันธนะมีความผิดจริง หมิ่นประมาท สั่งจำคุก 1 ปี ปรับ 100,000 บาท แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา 2 ปี นั่นหมายความว่าไม่ต้องติดคุกจริงถ้าไม่ทำผิดซ้ำอีก แต่ในทางกลับกัน คดีที่คุณสันธนะฟ้องคุณชูวิทย์ว่ามาด่าทอสบประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงศาลก็ตัดสินว่าคุณชูวิทย์ผิดจริงเช่นกัน สั่งจำคุก 12 เดือน โดยไม่รอลงอาญา แต่คุณชูวิทย์ก็ได้ประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป เห็นไหมครับ มันคือการสู้กันแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ไม่มีใครยอมใคร ด้านมืดของสันธนะในบทบาทนี้คือ การเป็นนักยุทธศาสตร์สื่อ เขารู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในแสงสปอตไลท์ เขารู้วิธีที่จะใช้ข้อมูล ไม่ว่าจะจริงหรือเท็จ มาโจมตีศัตรู และเปลี่ยนเรื่องส่วนตัวให้กลายเป็นประเด็นสาธารณะที่ทุกคนต้องให้ความสนใจ การปะทะกับชูวิทย์คือการตอกย้ำภาพลักษณ์ของสันธนะในฐานะ คนที่ไม่กลัวใคร และพร้อมชนทุกสถาบัน ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม เขาสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาจากการทะเลาะเบาะแว้ง และทำให้ตัวเองกลายเป็นบุคคลที่สื่อต้องวิ่งเข้าหาทุกครั้งที่มีประเด็นร้อน นี่คือพลังอำนาจในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ต้องอาศัยเครื่องแบบตำรวจอีกต่อไป 5. เมื่อกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากำปั้น เหตุการณ์ที่ช็อกที่สุดคงหนีไม่พ้นการปะทะกับบังมัดคลองตัน คลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกไป เราจะเห็นบังมัดเดินปรีเข้าไปตบหน้าคุณสันธนะอย่างจัง ท่ามกลางลูกน้องของทั้งสองฝ่ายที่กรูเข้าใส่กันจนชุลมุนวุ่นวาย เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปครับ บังมัดออกมาบอกว่า เขาแค้นคุณสันธนะมานานแล้วตั้งแต่ก่อนโควิด -19 โดยกล่าวหาว่าคุณสันธนะไปรังแก ไปหาเรื่องลูกน้องของเขาที่เป็นเด็กรับรถในย่านทองหล่อเอกมัยทำให้เด็กๆทำมาหากินลำบาก ความแค้นมันสะสมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันเกิดเหตุสบโอกาสเจอตัวกันจังๆ ก็เลยเข้าไปจัดให้หนึ่งที สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของคุณสันธนะนะครับ แทนที่เขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีในทันทีเหมือนคนปกติทั่วไป เขากลับเลือกที่จะเล่นตามเกม เขาออกมาแถลงข่าวประกาศลั่นว่า แค้นนี้ต้องชำระไม่เกิน 100 วันเจอกัน แถมยังท้าทายกลับไปอีกว่า ถ้าจะเล่นกันให้ใช้ปืน อย่าใช้หนังสติ๊ก มันเหมือนกับการประกาศสงครามแบบไม่เป็นทางการครับ เป็นการส่งสารถึงโลกใต้ดินว่า กูไม่จบและกูพร้อมเอาคืน นี่คือการแก้ปัญหาแบบวิถีนักเลงที่ไม่พึ่งพากระบวนการยุติธรรมของรัฐ แต่ใช้กฎของศักดิ์ศรีและการล้างแค้นเข้ามาตัดสิน เหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นด้านมืดของสันธนะที่ชัดเจนมากครับ ว่าลึกๆแล้วเขาอาจจะเชื่อในกฎของกำปั้นมากกว่าตัวบทกฎหมายก็เป็นได้ แม้ว่าเขาจะมีความรู้ด้านกฎหมายในระดับปริญญาโทก็ตาม แต่เมื่อถึงจุดเดือด เขาก็พร้อมที่จะก้าวข้ามเส้นของกฎหมาย และใช้วิธีของตัวเองในการจัดการกับศัตรู มันทำให้เราเห็นว่า โลกสีเทาที่เขาอาศัยอยู่นั้น บางครั้งมันก็มีกฎเกณฑ์ของมันเอง กฎที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในตำรา แต่เป็นที่เข้าใจกันในหมู่ผู้มีอิทธิพล และดูเหมือนว่าสันธนะจะเข้าใจและพร้อมที่จะเล่นตามกฎนั้นเสมอ 6. บทสรุปศาสตร์มืดแห่งการแฉ เราได้เห็นสันธนะในหลายบทบาท ทั้งตำรวจตกอับ ผู้มีอิทธิพลในตลาด นักเคลื่อนไหวทางการเมือง คู่แค้นของชูวิทย์และนักเลงข้างถนน แต่ทั้งหมดนี้มันถูกร้อยเรียงอยู่ภายใต้บทบาทที่ใหญ่ที่สุดของเขา นั่นคือ จอมแฉ วิถีของสันธนะคืออะไร มันคือการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธครับ เขามักจะออกมาเปิดโปงเรื่องราวที่อยู่ในเงามืดเสมอ ไม่ว่าจะเป็น การแฉขบวนการไซฟอนเงินจากการทุจริตในภาครัฐไปฮ่องกง การแฉความไม่โปร่งใสในสนามม้าราชกรีฑาสโมสร การแฉบ่อนการพนันออนไลน์ที่มีนายตำรวจใหญ่หนุนหลัง และล่าสุดการออกมาแฉว่ามีนักการเมืองระดับรัฐมนตรี เป็นหุ้นส่วนบ่อนคาสิโนที่รุกล้ำชายแดนไทยกัมพูชา ทุกเรื่องที่เขาแฉเป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจทั้งสิ้น แต่คำถามสำคัญคือ เขาทำไปเพื่ออะไร ด้านหนึ่ง เราอาจมองว่าเขาคือผู้เปิดโปงความจริง เขาอาจจะอยากเห็นสังคมดีขึ้น อยากจะกำจัดคนชั่วให้หมดไป ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ แต่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นด้านมืดที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ มันอาจจะเป็นศาสตร์มืดแห่งการแฉก็ได้ การแฉเพื่อสร้างตัวตน การแฉทำให้เขามีที่ยืนในสังคม ทำให้ชื่อสันธนะไม่เคยหายไปจากหน้าสื่อ มันคือการสร้างความเกี่ยวข้องให้กับตัวเองอยู่เสมอ การแฉเพื่อต่อรอง ข้อมูลคืออำนาจ การที่เขามีข้อมูลของคนนั้นคนนี้อยู่ในมือ มันอาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อแฉอย่างเดียว แต่อาจจะมีไว้เพื่อไม่แฉก็ได้ มันคือเครื่องมือในการต่อรองผลประโยชน์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง การแฉเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ในหลายครั้งที่เขากำลังตกเป็นข่าวในทางลบ เขามักจะออกมาแฉเรื่องที่ใหญ่กว่า เพื่อดึงความสนใจของสื่อและสังคม ให้ไปโฟกัสที่เรื่องอื่นแทน การแฉเพื่อทำลายศัตรู เหมือนที่เขาทำกับคุณชูวิทย์ มันคือการใช้ข้อมูลเป็นขีปนาวุธในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามโดยตรง ด้านมืดของสันธนะจึงไม่ใช่แค่การกระทำที่ผิดกฎหมาย หรือการพัวพันกับธุรกิจสีเทาเท่านั้น แต่คือเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของเขา ความคลุมเครือระหว่างการเป็นฮีโร่ผู้เปิดโปงความจริง กับการเป็นผู้เล่นที่ใช้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของโลกสีเทา โลกที่เส้นแบ่งระหว่างคนดีกับคนเลวมันเลือนลาง โลกที่อดีตนายตำรวจผู้พิทักษ์กฎหมาย สามารถกลายมาเป็นคนที่ท้าทายกฎหมายเสียเอง และโลกที่ความจริงอาจจะมีราคาที่ต้องจ่าย ท้ายที่สุดแล้ว สันธนะประยูรรัตน์คือใครกันแน่ เขาคืออัศวินดำที่ต่อสู้กับความชั่วร้ายด้วยวิธีที่สกปรก หรือเขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความชั่วร้ายนั้นเสียเอง คำตอบอาจจะขึ้นอยู่กับว่า คุณเลือกจะมองเขาจากด้านไหนของเหรียญสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ